เสี่ยตา ปัญญาเคลื่อนไหวถึงท่านเรวัช โซเชียลแห่คอมเมนต์เพียบ จากกรณีพลตำรวจโทเรวัช กลิ่นเกษร กล่าวให้กำลังใจบิ๊กโจ๊ก รองผบ.ตร.ถึงประเด็นดังอย่างคดีกำนันนก โดยระบุว่า ไอ้พวกนี้มันขี้ตีนเรา มันจะเป็นเจ้าพ่อได้ไง ล่าสุดเสี่ยตาได้โพสต์ภาพคู่กับท่านเรวัช ที่คาดว่าเชิญมาออกรายการร่วมกัน พร้อมระบุข้อความว่า ความรู้และเรื่องราวมากมายจากพี่เรวัช กลิ่นเกษร ท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นว่า คุณปัญญาโดนคุณเรวัชตกอีกคนแล้วใช่ไหมครับ เชิญท่านเรวัชมาออกรายการอีกนะคะ ชอบท่านมากค่ะ ปลื้มในแนวทางท่านมาก ตรงไปตรงมา ชอบท่านเรวัชมากๆเลยค่ะ สุดยอดมือปราบ สุดยอดพิธีกร ย้อนกลับไปเรียกได้ว่าช่วงนี้ใครๆก็อยากรู้จักท่านเรวัช หรือพลตำรวจโทเรวัช กลิ่นเกษร อดีตผู้บัญชาการปราบปรามยาเสพติด หลังจากไปออกรายการโหนกระแส และได้กล่าวไว้ ให้กำลังใจ บิ๊กโจ๊ก พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ หักพาล รองผบ.ตร.ระบุว่า ไอ้พวกนี้มันขี้ตีนเรา มันจะเป็นเจ้าพ่อได้ไง ทำให้เป็นที่ฮือฮาในโลกโซเชียลอย่างมาก เปิดประวัติท่านเรวัชคือใคร เป็นอดีตผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติด เป็นชาวอำเภอท่าตะโก จังหวัดนครสวรรค์ เป็นทายาทเจ้าของโรงสี แต่ระหว่างที่เรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ซึ่งคุณตาถูกกลุ่มโจรบุกปล้นและฆ่าอย่างโหดเหี้ยม ทำให้พลตำรวจโทเรวัชในตอนนั้นต้องกลายเป็นพยานปากเอก ติดตามตำรวจไปชี้ตัวทุกครั้งที่มีการล่าคนร้าย สร้างความไม่พอใจให้กับกลุ่มคนร้ายเป็นอย่างมาก ทำให้พลตำรวจโทเรวัชโดนดักทำร้าย จึงต้องพกปืน .38 ติดตัว และอยู่ในความดูแลของตำรวจ ช่วงวัยรุ่นของพลตำรวจโทเรวัชก่อคดีมากมาย ทั้งแทงคนตาย โดนไล่ยิง แต่ก็สามารถสอบเป็นเสมียนที่จังหวัดชัยนาท ก่อนจะขยับเป็นปลัด ทำหน้าที่ติดตามดูแลนายอำเภอ ช่วงผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์อาละวาดหนัก ชีวิตพลิกผันกลายเป็นมือปืนในเครื่องแบบฝ่ายปกครอง ก่อนจะตัดสินใจสมัครเป็นตำรวจ เพราะชอบเป็นการส่วนตัว พลตำรวจโทเรวัชเรียนปริญญาตรีนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยรามคำแหง และจบปริญญาโท อาชญาวิทยา มหาวิทยาลัยมหิดล ติดยศร้อยตำรวจเอก และขอย้ายไปประจำที่โรงพักชัยบาดาล จังหวัดลพบุรี ซึ่งในขณะนั้นถือเป็นดงโจร มีทั้งโจรเรียกค่าไถ่และปล้น มือปราบขุนดง ท่านเรวัชถูกตั้งเป็นหัวหน้าชุดขุนดง ซึ่งเป็นชื่อเรียกของหน่วยที่ดังในเวลาต่อมา หลังจากที่เขาไปยิงผู้มีอิทธิพลในพื้นที่รายหนึ่ง จนทำให้ตัวเองถูกสั่งย้าย และถูกสั่งห้ามเข้าพื้นที่จังหวัดลพบุรีกับสระบุรี พอเกิดเหตุสะเทือนขวัญ ฆาตกรรม ศยามน พลตำรวจโทเรวัช คือเจ้าหน้าที่ตำรวจที่เข้าไปตรวจที่เกิดเหตุ เก็บพยานหลักฐาน เก็บ DNA จากน้ำอสุจิ ซึ่งสมัยนั้นไม่มีใครทำ ซึ่งผลการตรวจเปรียบเทียบลายนิ้วมือตรงกับ 10 ตำรวจเอก แผ่ว ภูเต็ง ถึง 13 จุด ตำรวจจึงใช้เป็นหลักฐานจับกุมผู้ต้องหา และต่อมาพลตำรวจโทเรวัชก็สามารถสืบสวน จนแกะรอยจับผู้ต้องหาได้ทั้งหมด รวมถึงหมอบัณฑิต ผู้จ้างวาน ยังมีผลงานและวีรกรรมมากมาย ปะทะกับเจ้าพ่อ มือปืน และผู้มีอิทธิพลมานับไม่ถ้วน ก่อนจะได้ติดยศนายพล ขึ้นเป็นผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกาญจนบุรี แล้วย้ายไปเป็นผู้บังคับการประจำสำนักงานจเรตำรวจ และเกษียณอายุราชการในตำแหน่งผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดในปี พ.ศ. 2559